ສະບາຍດີທຸກຄົນ ໃນຄລິບນີ້ເຮົາຈະມາຮຽນຮູ້ກ່ຽວກັບອັກເສບຄໍ ອັກເສບຄໍເປັນກໍລະນີໜຶ່ງທີ່ເຮົາພົບເຫັນຫຼາຍພໍສົມຄວນຢູ່ໃນໂຮງໝໍ ບໍ່ວ່າຢູ່ໃນເດັກນ້ອຍຫຼືວ່າຢູ່ໃນຜູ້ໃຫຍ່ ແຕ່ສິ່งที่เราพบเห็นหลายที่สุดนั้นก็คืออยู่ในเด็กน้อย ເພາະສະນັ້ນຫຼັງຈາກທີ່ທ່ານຟັງຈົບຄລິບນີ້ ທ່ານຈະເຂົ້າໃຈວ່າອັກເສບຄໍນີ້ເກີດມາຈາກຫຍັງ ແລະມີອາການແນວໃດ ການປິ່ນປົວນີ້ເຮົາຈະປິ່ນປົວແນວໃດ ແຕ່ກ່ອນທີ່ເຮົາຈະໄປຮັບຊົມລາຍລະອຽດນີ້ ຂໍຄົນລະໜຶ່ງໄລໜຶ່ງແຊເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ແລະຢ່າລືມກົດຕິดตามກົດ Subscribe ເພື່ອຈະບໍ່ພາດທຸກໆວິດີໂອທີ່ຂ້າພະເຈົ້າອັບໂຫຼດມາໃໝ່ໆ ອັກເສບຄໍມັນຈະເປັນແນວໃດ ເຮົາມາຮັບຊົມນຳກັນ ເวลาที่เราเจ็บคอ เราไปกวดอยู่ห้องหมอ มีหลายคนอาจจะได้ยินคำว่าอักเสบอะมิดาน อักเสบอะมิดานหรือว่าอักเสบคอนี้ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า tonsillitis tonsillitis ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ตัวนี้ เราอยากให้ทุกคนมาเข้าใจว่าอยู่ในคอ อยู่ในโพรงปากของเรานี้มันเป็นแนวใด อันนี้ก็คือปากของคนเราแต่ละคนมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เวลาที่เราอ้าปากกว้างๆเราจะสังเกตเห็นว่า อันนี้ก็คือแข้วเบื้องถึง ตัวนี้ก็คือแข้วเบื้องลุ่ม อันนี้ก็คือเพดานของเรา เพดานแข็ง เพดานอ่อน แล้วตัวนี้ก็คือลิ้นของเรา ตัวน้อยๆที่ออกมานี้เขาเอิ้นว่าเป็นลิ้นไก่ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าเป็น uvula และทั้งสองข้างนี้ สองข้างนี้เขาเอิ้นว่าต่อมอะมิดาน หรือว่าเป็นต่อมทอนซิล ทอนซิล อันนี้ก็คือด้านหน้า และด้านข้าง เวลาเขาผ่าตัด เขาจะสังเกตเห็นว่าต่อมทอนซิลหรือว่าต่อมทอนซิลนี้มันจะมีสามจุด หนึ่งก็คือจุดเครื่องกลางที่เขาสังเกตเห็นอยู่จุดนี้ อันนี้ก็คือลิ้นไก่ ลิ้นไก่ของเขาก็คือจุดนี้ และอยู่ทางข้างของลิ้นไก่ก็คือประมาณนี้ เขาเอิ้นว่า palatine tonsil palatine tonsil และอยู่ทางด้านหลังนี้ เขาเอิ้นว่าเป็น pharyngeal tonsil pharyngeal tonsil และอยู่ในกกลิ้นนี้เขาเอิ้นว่าเป็น lingual tonsil lingual tonsil อันนี้ก็คือกายวิภาคศาสตร์ของคอของคนเฮา แล้วอักเสบคอหรือว่า tonsillitis หรือว่าอักเสบอะมิดาน มันเป็นกรณีหนึ่งที่เกิดมีการอักเสบของต่อมทอนซิลนี้ หรือว่าต่อมอะมิดานนี้ มันจะเกิดมีการไข้บวม ซึ่งสาเหตุที่ก็เฮ็ดให้มีการอักเสบนี้เกิดมาจากหยัง โดยทั่วไปแล้ว เขาจะพบเห็นว่าเกิดมาจากการติดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อจุลินทรีย์ หรือว่าเกิดมาจากการติดเชื้อไวรัส ก็คือเชื้อจุลโรค เมื่อเชื้อตัวนี้เข้าไปในร่างกายแล้ว มันก็จะเฮ็ดให้เกิดมีการอักเสบอยู่สองต่อมนี้ แล้วกลายเป็นอักเสบคอ เมื่อเราเป็นอักเสบคอหรือว่าเป็น tonsillitis หรือว่าเป็นอักเสบอะมิดาน เราจะมีอาการแนวใด อาการที่เราพบเห็นนั้นก็คือ หนึ่ง มีไข้เนื่องจากว่าเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเป็นการติดเชื้อไวรัส เมื่อเกิดมีการไข้บวมของต่อมอะมิดาน หรือว่าต่อมทอนซิลนี้ มันก็จะเฮ็ดให้เกิดมีการระคายเคืองคอ เฮ็ดให้เกิดมีอาการไอ และถ้าว่าเกิดมีการอักเสบ มีการไข้แดงนี้ มันจะเฮ็ดให้เกิดมีอาการเจ็บคอ เมื่อเราเกิดมีอาการเจ็บคอแล้ว มันก็จะเฮ็ดให้เรากลืนยาก ถ้าว่าอยู่ในเด็กน้อย มันก็จะเฮ็ดให้มีน้ำลายย้อย เนื่องจากว่าเด็กน้อยบ่สามารถกลืนน้ำลายเข้าไปในปากได้ เวลาที่เรากวดกา เมื่อเราไปพบแพทย์ แพทย์จะใช้ไม้งัดลิ้น หรือว่าเราสามารถใช้ไม้งัดลิ้นเบิ่งคอของเขาว่ามันเป็นอะไร เวลาที่เราเบิ่งคอของเขา เราจะสังเกตเห็นว่าสองต่อมนี้มันจะใหญ่กว่าผิดปกติ มันจะเกิดมีอาการแดง บางครั้งมันจะมีจุดขาวๆ เป็นแบบนี้ หรือว่ามีหนอง อันนี้ก็คือสิ่งที่เขากวดเห็นในคนเจ็บที่เป็นอะมิดานอักเสบ หรือว่าเป็นทอนซิลไลทิส และเราจะรู้ได้แนวใดว่า การอักเสบคอนี้เกิดมาจากการติดเชื้อไวรัส หรือว่าการติดเชื้อแบคทีเรีย โดยทั่วไปแล้วคันถ้าว่าเราอักเสบคอนี้เกิดมาจากการติดเชื้อไวรัส เวลาที่เขาสังเกตต่อมทอนซิลหรือว่าต่อมอะมิดานนี้มันจะเกิดมีการคายแดง แต่บ่มีจุดขาวๆหรือว่าบ่มีจุดหนอง ตัวนี้ก็คือตัวที่เราพบเห็นในคนเจ็บที่เกิดมีการอักเสบจากเชื้อไวรัส แต่ถ้าว่าอยู่บอนที่มีเงื่อนไข เราจะเก็บตัวอย่างอยู่ในคอนี้ เอาน้ำหนองอยู่ในคอนี้ไปปลูกเชื้อ เพื่อหาเชื้อว่าเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเป็นการติดเชื้อไวรัส เมื่อเราเป็นอักเสบคอแล้ว เราจะเป็นปัวแนวใด ซึ่งการเป็นปัวนี้คันถ้าว่าเรามั่นใจว่าเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย เราจะให้ยาต้านเชื้อก็คือ antibiotic ยาต้านเชื้อที่เรามักใช้ทั่วไปนั้นก็คือ อะม็อกซาซิลลิน หรือว่าเพนิซิลลิน หรือว่าคลินดาไมซิน เราสามารถใช้ตัวใดก็ได้ พร้อมกับการเป็นปัวไปตามอาการ เช่นว่าถ้าว่าคนจะมีไข้ เราก็จะให้ยาลดไข้ ซึ่งยาลดไข้ที่เราใช้หลายที่สุดนั้นก็คือยาพาราเซตามอล หรือว่าเป็นยาไอบูโปรเฟน หรือว่าเราสามารถใช้ทั้งสองยานี้ก็ได้ ซึ่งสองตัวยานี้มันสามารถลดไข้และสามารถแก้ปวดได้ทั้งสองอย่าง ส่วนอาการไอถ้าว่าในคนเจ็บที่ไอหลายเกินไปบ่สามารถควบคุมตัวเองได้ เราก็สามารถให้ยาแก้ไอได้ แต่ว่า อาการไอนี้มันเป็นการขับไล่สิ่งเศษเหลือจากคอนี้ออกมาทางนอกนี้ เพราะฉะนั้นการให้ยาแก้ไอนี้เขาจะบ่ค่อยแนะนำให้ใช้เพื่อป้องกันบ่ให้น้ำหนองตัวนี้เข้าไปในปอดได้ และถ้าว่าเป็นการติดเชื้อไวรัสเขาจะเป็นปัวไปตามอาการ เช่นว่าถ้ามีไข้เขาก็จะให้ยาลดไข้ ถ้าเจ็บเขาก็จะให้ยาแก้เจ็บ ส่วนยาต้านเชื้อนี้ ทุกคนก็รู้แล้วว่า ยาต้านเชื้อนี้มันจะบ่มีผลต่อเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ยาต้านเชื้อไปมันจะมีผลดีและผลเสียก็คือผลข้างเคียง ดังนั้นถ้าว่า antibiotic หรือว่ายาต้านเชื้อบ่มีผลต่อกับเชื้อไวรัส เราจะสิ่งที่เราจะได้นั้นคือมีเพียงแต่ผลข้างเคียง เพราะฉะนั้นถ้าว่าเป็นการติดเชื้อไวรัส เราจะบ่ให้ยาต้านเชื้อ เมื่อเราเป็นอักเสบคอหรือว่าเป็นอักเสบอะมิดาน ถ้าว่าเราบ่ได้รับการປິ່นปัวนี้มันจะเกิดหยังขึ้น ให้ทุกคนจินตนาการว่า ถ้าว่าต่อมทอนซิลนี้เกิดมีการอักเสบ มันจะเฮ็ดให้ต่อมตัวนี้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เมื่อใหญ่มันก็เฮ็ดให้ตันคอได้ เฮ็ดให้ลำบากเวลาที่เขาหายใจ เพราะฉะนั้นการປິ່นปัวต้องได้ตัดต่อมตัวนี้ออก เราเอิ้นว่าเป็น tonsillectomy tonsillectomy ก็คือการผ่าตัดอะมิดาน และทั้งหมดนี้ก็คืออักเสบคอ หรือว่า tonsillitis หรือว่าอักเสบอะมิดาน หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยท่านได้ ถ้าท่านมักวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตาม ไลค์ แชร์ และถ้าท่านเบิ่งวิดีโอนี้ใน YouTube อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้